นี่ค่ะ ตอนนี้นะจ๊ะ บ่อแหนแดงของเฮาที่เฮาเฮ็ดไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ตอนนี้แหนแดงขยายเต็มบ่อเรียบร้อยนะคะ เต็มพื้นที่เลยจ้า เมืองเมืองจ้ะ เขียวดีบ่จ้ะ น้อ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้า ขึ้นสั้นละนะ นี่ขึ้นสองสั้นแล้วนะคะ นี่นี่นี่มึง เขียวดีขนาด อันนี้เฮาบ่ได้ใส่ดินเนาะค่ะ เฮาใส่แต่ปุ๋ยคอก นี่ เดี๋ยวเฮาสิเอาเก็บเอาตัวนี้นะคะ เอาไปใส่ให้นานะคะ ตอนนี้ข้าวกระถอกแล้วล่ะค่ะ ปกติเขาเจ้าก็สิใส่ตั้งแต่ตอนหว่านเนาะ แต่ว่าเฮาสิใส่เพื่อที่จะขยายมันนะคะ คือตอนนี้อัดน้ำใส่ไว้แล้วนะคะ บาดนี้เฮาขยายแล้ว เฮาก็สิไถกบนะ เกี่ยวข้าวแล้วนะคะ เฮาก็สิไถกบ แล้วเฮาก็สิปลูกผักต่อไปนะคะ อันนี้เฮาก็สิไปขยายไว้เพื่อที่สิเป็นปุ๋ย ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เนี่ยค่ะ ที่เห็นว่าใบไม้โลนหลายๆ เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นใต้ต้น ใต้ต้นดูค่ะ ตอนนี้ใบดู ดอกดูมันกำลังร่วงโรยนะคะ นี่เห็นบ่ นี่ค่ะ มันกำลังโลน เดี๋ยวมันโลนเหมิดกะ สิบ่มี คือปกติเฮากะปล่อยไปจั่งซี้ก็บ่เป็นหยังค่ะ ใบมันสามารถ เอิ่น เขาสามารถที่สิใหญ่ได้เนาะ คันน้อยน้อยส่ำนี้มันบ่เป็นหยังค่ะ ถ้าบ่กบหมดเนาะ นี่เห็นบ่ค่ะ ผ่านไปมันก็เป็นอยู่จั่งซี้ ใบไม้นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็สิ คือบางมื้อนะคะ ออกมาก็สิมาข่มข่มมันลงซี้ค่ะ มันก็สิลงไปนะคะ เขาก็สิจมน้ำลงไปก็เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยให้ ให้กับตัวแหนแดงของเราต่อไปเนาะ ไผมีเวลาก็มาข่มข่มลง ถ้าบ่มีเวลาสิข่มหรือสิเก็บออกก็ได้ค่ะ ถ้าข่มลงมันก็สิเป็นปุ๋ยให้ อั่น มันก็สิเน่าอยู่ในน้ำนี่ต่อไปนะคะ นี่ เห็นบ่ น้ำตั้งแต่ใส่มาบ่ทันได้เติมน้ำจักเทื่อเดะค่ะ เห็นบ่ น้ำมันก็ลดลงแล้ว น้ำลดลงประมาณ เห็นบ่ค่ะ พี่น้องเห็นอันรอยอันนี้มันบ่ ลดลงประมาณสักห้าเซนนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้ไดน้ำมาเติมนะคะ นี่ เดี๋ยวสิขอเก็บแหนไปปล่อยให้นาก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ปล่อยไว้ให้เขาขยายเพื่อที่ เฮาสิ เฮ็ดเป็นปุ๋ยนะคะ ใส่ไปเลย นะคะ เฮาสิขยายเข้าไว้นะคะ เพื่อที่สิเฮ็ดเป็นปุ๋ย เดี๋ยวเฮาสิปลูกผักตอนหลังจากที่เฮาเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ นี่ค่ะ นี่เรากำลังเติมน้ำค่ะ นี่ค่ะ ให้น้ำเพิ่มเทื่อแรกนะคะ ก็คือมื้อแรกที่เราเอามาปล่อยเราก็เติมน้ำใส่นะคะ แล้วก็มื้อนี้ค่ะ เป็นเทื่อแรกที่เรามาเติมน้ำเพิ่มนะคะ น้ำถามว่ามาแต่ไสก็มาแต่นั่นล่ะค่ะ มันเป็นสางเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเมืองค่ะว่า ผู้ใดบ่เข้าใจคำว่าสางนะคะ มันเป็นสางสมัยโบราณนะคะ เพิ่นขุดไว้นะคะ พื้นที่เราขุดบาดาลเจาะบาดาลบ่ได้นะคะ เพราะว่าเขามาสำรวจแล้วเขาว่ามันบ่มีชั้นดินดานนะคะ ถ้าถ้าเจาะลงไป อ่า บาดาลมันบ่มี หมายถึงว่าท่อมันบ่มีที่ยึดเกาะอะค่ะ เจาะลงไปมันก็สิทรุดเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยบ่เจาะให้นะคะ มาสองเจ้าสามเจ้ากรมทรัพย์บัดกรมทรัพยากรกรมบาดาลนะคะ ทรัพย์ธรณีเนาะก็มา เพิ่นก็ว่าเจาะบ่ได้เพิ่นว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปเมืองสางเราเนาะค่ะ ว่ามันเป็นจั่งใดนี่ล่ะก็ย่างมานี่หน่อยนึงนะคะ ไดนี่ค่ะสาง อันนี้ใส่ปอกประมาณสักแม่บอกว่าสิบห้าปอกนะ ไดเป็นไดหอยโข่งค่ะ แต่ว่าอันนี้เอามาเอามาอันนี้ครอบไว้ซื่อนะ ข้างในนี่เป็นไดหอยโข่งค่ะนี่ ไดหอยโข่งหนึ่งแรงนะคะ นี่ล่ะ นี่คือนาข้าวของเรานะคะ ตอนนี้น้ำไร่นาก็ยังยังอยู่ อันนี้เริ่มเอามาปล่อยนะคะ นี่ปล่อยลงกำหนึ่งพุ่นค่ะกำลังแตกขยายออก อันนี้ปล่อยตั้งแต่พร้อมกันพุ่นนะคะ ตั้งแต่พร้อมกันกับหมวดที่เราปล่อยอยู่เทิงๆเนาะมื้อนี้นี่เราก็ใส่คุมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราสิเอามาปล่อยนะคะ เพื่อว่าเราสิเตรียมให้มันเป็นปุ๋ยนะคะ ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราสิเฮ็ดผักนะคะ ไร่นี่คือจั่งปีกายนี่ล่ะ พอเกี่ยวหญ้าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะเราก็สิมาเฮ็ดผักต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเราสิเอานี่ค่ะ เอาตัวแหนแดงนี่มาปล่อยบำรุงดินเพื่อที่สิขยายให้มันเต็มไร่นาก่อนนะคะ บำรุงไว้ก่อน สร้างปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวขอปล่อยแหนก่อนเด้อจ้าเด้อ ก็ปล่อยไป แล้วก็ตบตบตบแล้วเดี๋ยวฮากเขาสิคว่ำหน้าลงค่ะ เห็นบ่นี่นี่ม้วนนี่เห็นบ่คะมันสิฮากมันสิลอยอยู่ตบลงนะคะ ให้มันคว่ำให้มันคว่ำลงเนาะค่ะ ถ้ามันปีนท้องอยู่เดี๋ยวเขาจะตายค่ะ ตบตบเดี๋ยวเขาก็ปีนลงเองค่ะ นี่นะคะ ตบขยายไว้นะคะ เพื่อที่สิเป็นปุ๋ยในอนาคตจ้า มาตรงนี้หน่อย ตบตบตบไปจ้ะ เตรียมปุ๋ยบำรุงดินนะคะ เดี๋ยว เกี่ยวข้าวออกเราก็สิไถกลบนะคะ เดี๋ยวสิปล่อยไปนำข้างๆนี่ล่ะค่ะ เพราะว่ามัน มันขยายไปข้างในบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันยังมีข้าวอยู่จ้ะ นี่เด้อจ้า เราสิเอาแหนแดงมาลองให้ปลาเบิ่งเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเกิดขึ้นนะคะ ตกน้ำลุยลงสานี่ละแล้วเด้พี่น้อง ฟืบ นั่นนั่นเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว จุ่มจำจุ่มจำมาแล้ว เมืองแหน่ เอาจอกมาปล่อยจอกก็บ่รอดค่ะ บ่แม่นจอกอิหยังก่อนนะ ผักตบชวา อ้าว ไปลูกหลาพากันกิน ผุ่นดุมดำดุมดำอยู่ อ่ะ เอาใส่แถวนี้มั้ง มาบ่ นั่นนั่นนั่นค่ะ ปลาบ่ค่อยหลายเด้อค่ะ ปลาแบบปล่อยตั้งแต่ปีกาย ปีนี้บ่ได้ปล่อยเพิ่มนะคะ นี่ ดุมดำดุมดำมาบ่ลูกหลา มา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 กินเร็วๆ ผุ่น ผุ่นค่ะ ทั้งรุมอ่ะ น่ะน่ะน่ะ ดุมดำดุมดำมาเลย มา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  ตรงนั้นค่ะ ตรงนั้น ตรงนั้น ว่านไปบักหลายนึง กินใกล้สิหมดแล้ว มันอาจสิบ่ได้มาบุบบับบุบบับนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกนะ ที่เราลองเอาแหนแดงมาให้ปลากินนะคะ ปลาก็บ่แม่นปลาว่าปล่อยหลายนะคะ ปล่อยไว้ตั้งแต่ปีกายนี่นะคะ แล้วก็ตึกกินมาเรื่อยๆ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ปล่อยให้เขาขยายพันธุ์เองอยู่ในนี้นะคะ ปีนี้นะคะบ่ได้ปล่อยปลาเพิ่มนะจ๊ะ ก็คือเป็นปลาเก่าแล้วก็มีส่วนที่ขยายพันธุ์ออกมาแหน่ แล้วก็เราเอาปลาธรรมชาตินะคะ พวกปลา ปลาดุก ปลาข่อ ปลาเข็งจั่งซี้ค่ะ ปลากระเดิด ปลาขาวมาปล่อยในนี้เพิ่มนะคะ ปีกายนี่พ่อเพิ่นลงปลากระแยง ปลาปึง ปลานิล ปลาไนนะคะ ปลาสลิด แล้วก็ ปลาอิหยังอีกล่ะ แต่ว่าในสระนี่เราบ่ได้เอาปลาดุกบิ๊กอุ๋ยหรือว่าปลาดุกรัสเซียมาปล่อยนะคะ ก็คือเราปล่อยปลาดุกธรรมชาตินะคะ ปลาดุกที่เป็นปลาดุกนาเราเอามาปล่อยอยู่จ้ะ แต่ว่าปลาเลี้ยงก็มีแค่ปลานิล ปลาไนนะ ปลาสลิด จั่งซั้นค่ะ ปลา แล้วก็ปลาปึง ปลา ปลากด ที่เพิ่นซื้อมาค่ะ ประมาณนี้ ปลาที่เรากินนะคะ แต่ว่าพวกปลาสวาย ปลาดุก บิ๊กอุ๋ย อิหยังจั่งซั้น เราบ่เอามาปล่อยค่ะ ปลาดุก ปลาดุกที่ ที่เป็นบิ๊กอุ๋ยหรือรัสเซียนี่คิดว่าสิเอามาเลี้ยง แต่ว่าสิเฮ็ด เฮ็ดเป็นบ่อแยกต่างหาก บ่เอามาลงบ่อธรรมชาติแบบนี้นะคะ แต่ที่จริงบ่อนี้เราก็ ล้อมไว้ดีอยู่ดอกค่ะ ที่เป็นทาง ทางน้ำออกน้ำเข้า เราก็สิเฮ็ดเป็นผ้าแยงไว้จั่งซี้ค่ะ ปีนี้ก็พ่นน้ำอยู่นะ น้ำท่วมบ่ถึงค่ะ เราบ่อยากเอาปลาดุก อ่า ที่เป็นปลาดุกพันธุ์เลี้ยงน่ะค่ะ มาผสมกับปลาดุกธรรมชาติเนาะ เพราะว่าเรายัง ยังมีปลาดุกธรรมชาติกินอยู่ แต่ว่าคนอื่นนาอื่นเขาเจ้าสิปล่อยบ่เราบ่รู้นะคะ มันอาจสิมาผสมพันธุ์กับปลาดุกนาเราก็ได้ อันนี้เราบ่รู้ แต่ว่าก็พยายามว่าอยู่นี่ก็คือให้มันเป็นพันธุ์ที่แบบว่า มี มีในธรรมชาติของเรานะคะ ส่วนหลายสิเน้นเป็นปลาธรรมชาติมากกว่านะคะ เอามาปล่อย แล้วบัดนี้ก็เอาไว้ท่าตึกกินยามแล้งค่ะ สิเป็นตึกเป็นตกเบ็ด หรือว่าสิมายอสะดุ้ง สิมาเอาแยงผ้าอวนผ้าแยงมาลากก็ได้ค่ะ แต่ว่าปีกายก็มีแต่ตึกกินอย่างเดียวเนาะ กับใส่มอง ใส่มองสองเทื่อ แต่ว่าตึกนี่คือว่าพ่อเพิ่นเอาหัวอาหารมาหว่านค่ะ แล้วเพิ่นก็ตึกเอา นี่ล่ะค่ะ เป็นบ่อธรรมชาติของเรานะคะ บ่อของกรมพัฒนาที่ดินนะคะ มาขุดให้ ความจุ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรนะคะ นี่ ถ้ารวมคูนะคะ รวมขอบบ่อ แล้วก็รวม รวมอันนี้ รวมน้ำนะคะ รวมตัวสาทั้งหมดก็ประมาณหนึ่งไร่นะคะ นี่ละจ้ะ กว้างสิบห้า แล้วก็ยาวสี่สิบเอ็ดเมตรนะคะ อันนี้ ลึกประมาณสามเมตรค่ะ เพราะว่าจ้างเขาเพิ่มนะคะ จ้างเพิ่นเพิ่มความลึกตามความยาวของมือแมคโครที่เพิ่นขุดลงไปได้นะคะ นี่ล่ะค่ะ มันก็สิความจุมันก็สิเลย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะ เพราะว่าเราจ้างเพิ่ม